ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tractor BOYz นะครับ วันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการของรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งครั้งนะฮะและรอบนี้บังเอิญว่า คูโบต้าเนี่ยเองนะครับเขาได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่เข้ามานั่นก็คือรถรุ่น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช ข้างหลังของเขานะครับเป็น เอส ยู เอช นะฮะก็เลยทำให้ผมปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเออไหนๆคูโบต้าก็ออกแรงม้ารุ่นที่มันเป็น range ของ หกสิบ แรงม้าขึ้นมาแล้ว เราจะมาพูดถึงรถแรงม้าที่อยู่ในระดับ หกสิบ แรงม้านั้นมันมีกี่แบรนด์รุ่นไหนน่าเล่นอะไรยังไงบ้าง ลองมาติดตามชมในคลิปได้เลยนะครับ และเท่าที่ไปสังเกตและก็หามา ในรุ่นของรถแทรกเตอร์ในระดับ หกสิบ แรงม้ามันก็จะมีอยู่ สาม แบรนด์ด้วยกันนะฮะณชั่วโมงนี้ที่เป็นแบรนด์ยอดนิยมนั่นเองนั่นก็คือคูโบต้านะฮะ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็มีนิวฮอลแลนด์นะฮะ ที สี่จุดหกห้า นะครับแล้วก็มีจอห์นเดียร์นะฮะ ห้าศูนย์หกห้า อี นะครับมีอยู่ สาม แบรนด์นั่นเองที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะฮะเรามาเริ่มกันที่เครื่องยนต์ของคูโบต้ากันดีกว่าคูโบต้าตัวนี้นะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นั่นเองนะครับนั่นก็คือเป็นเครื่องรหัส วี สองสี่ศูนย์สาม ขีด ดี ไอ แล้วก็ขีด ที อี สอง นั่นเองนะครับเป็นเครื่องเทอร์โบสี่สูบ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซี นะฮะเป็นปั๊มแบบ inline แล้วก็เป็นลูกสูบขนาด แปดสิบเจ็ด มิลนะครับคูณด้วยช่วงชัก หนึ่งร้อยสองจุดสี่ นะครับตัวนี้สำหรับคูโบต้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับทีนี้เรามาดู New Holland ตัว ที สี่จุดหกห้า กันบ้างดีกว่า หกสิบห้า แรงม้านะฮะเรามาดูเครื่องยนต์ของตัว ที สี่จุดหกห้า กันดีกว่า ที่ สี่จุดหกห้า ใช้เครื่องยนต์ Iveco ครับเป็นซีรีส์ แปดพัน จำนวนลูกสูบก็คือ สาม สูบนั่นเองนะครับลูกสูบปริมาตรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ มิลลิเมตรนะครับคูณด้วย หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตรช่วงชักนะครับปริมาตรของกระบอกสูบค่อนข้างใหญ่มากแต่ว่ามันก็มี สาม สูบเมื่อกี้คูโบต้า สี่ สูบนั่นเองนะฮะแล้วก็ปั๊มเชื้อเพลิงเป็นปั๊มชนิดแบบโรตารี่นั่นเองนะครับสำหรับ New Holland ที ที สี่จุดหกห้า นั่นเองนะครับเอ้ยลืมบอก New Holland T สี่จุดหกห้า เนี่ยเป็นตัวที่มีเทอร์โบชาร์จด้วยนะครับพร้อมไปด้วยนะฮะอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยสำหรับ New Holland นะฮะอ่ะมาจอห์นเดียกันบ้างจอห์นเดียก็เป็นรุ่นที่ส่งเข้าประกวดนั่นก็คือ ห้าศูนย์หกห้า อี นะครับเป็นใช้เครื่องยนต์รหัส สามศูนย์สองเก้า นะครับนั่นก็คือ สองพันเก้าร้อย ซีซี นั่นเองอ๋อผมลืมบอกของ New Holland เมื่อกี้นะครับปริมาตรขนาดของเครื่องยนต์เป็น สองพั พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ซีซี นะฮะสำหรับของเครื่องยนต์ในฮอลแลนด์นะฮะซึ่งก็มีขนาดเครื่องยนต์ที่ใกล้เคียงกันกับจอห์นเดียร์นั่นคือ สองพันเก้าร้อย ซีซี เช่นเดียวกันนะฮะอ่ะมาจอห์นเดียร์ต่อจอห์นเดียร์ห้าศูนย์หกห้า อี เนี่ยจำนวนกระบอกสูบนั่นก็คือ สาม สูบนั่นเองนะครับเป็นปั๊มแบบ inline เป็นปั๊มแบบ inline นะครับปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกคูณหนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรนะฮะลูกสูบใหญ่ช่วงชักยาวนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเช่นเดียวกันแต่ทีนี้สำหรับจอห์นเดียร์มันจะมีหลายซีรีส์มันมีทั้งตัวเทอร์โบเฉยๆแล้วก็ตัวเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นั่นเองเดี๋ยวมัน ต่างกันยังไงเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันให้ฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะใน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 ลำดับถัดไปนะฮะทีนี้เรามา พูดถึงว่าแรงม้าของแต่ละรุ่นและแรงบิดของแต่ละรุ่นนั้นเท่าไหร่กันบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่คูโบต้านั่นเองนะครับคูโบต้าแรงม้าของเขาตัว เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เนี่ยก็บอกชัดๆอยู่แล้วว่า หกสิบสอง นั่นก็คือ หกสิบสอง แรงม้านั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวคูโบต้าและแรงบิดสูงสุดเขาจะอยู่ที่ สองร้อยสามจุดห้า นิวตันเมตรอ่ะทีนี้มาถึงเจ้าตัว New Holland กันบ้างนะครับ New Holland ของเขา T T สี่จุดหกห้า ตอนแรกผมนึกว่าเลขสี่นี่คือเป็นจำนวนลูกสูบนะมันไม่ใช่น่าจะเป็นซีรีส์ของเขานะ สี่จุดหกห้า เนี่ยแรงม้าของเขานั่นก็คือ หกสิบห้า แรงม้านะฮะส่วนแรงบิดของเขานี่ค่อนข้างที่จะสูงที่สุดในบรรดาสามรุ่นที่กล่าวมานะฮะแรงบิดของ New Holland เขาจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตรที่รอบเครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย เองรอบเครื่องต่ำมากนะครับรอบเร่งเครื่องที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับแต่ว่าเรียกแรงบิดได้ถึง สองร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะฮะและลำดับต่อมานะฮะจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์หกห้า อี นั่นก็คือ หกสิบห้า แรงม้านะครับแล้วก็เรียกแรงบิดที่ สูงเหมือนกันนะครับแรงบิดที่ สองร้อยสามสิบสี่ นิวตันเมตรที่รอบเครื่อง หนึ่งพัน ห้าร้อย รอบต่อนาทีก็ถือได้ว่าเป็นยังเป็นรองของเจ้าตัวนิวฮอลแลนด์อยู่แต่เจ้าตัวที่แรงบิดต่ำที่สุดก็คือจะเป็นคูโบต้านะฮะแรงม้าเขาก็ต่ำกว่าด้วยแล้วก็แรงบิดเขาก็ต่ำกว่าด้วยลองสองร้อยสามแล้วก็มาสองร้อยสามสิบสี่แล้วก็มาสองร้อยหกสิบห้าสำหรับนิวฮอลแลนด์ถือได้ว่าฮอลแลนด์ชนะเลิศในด้านของแรงบิดนะฮะ แต่ทีนี้นะครับสิ่งที่ ยี่ห้ออื่นทำไม่ได้นอกจากคูโบต้านั่นเองนะนั่นก็คือคูโบต้านั้นเขารองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นั่นเองซึ่งเป็นจุดเด่นของเขาที่เขาเป็นเจ้าเดียวที่ว่าบริษัทใหญ่ลอง บริษัทสยามคูโบต้ารองรับเลยว่าเนี่ยเราใช้น้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะสำหรับเครื่องยนต์ของคูโบต้านั่นเองนะฮะ อ๋อสุดยอดจริงมาถึงเรื่องของเกียร์กันบ้างนะครับเกียร์ของอ่า เจ้าตัวคูโบต้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะฮะเป็นเกียร์แบบ hydraulic shuttle นั่นก็คือเกียร์ไฮดรอลิกที่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็ไม่ต้องหยุดรถที่แปดเกียร์เดินหน้าแล้วก็แปดเกียร์ถอยหลังแผ่นคลัตช์แช่ในน้ำมันนั่นเองนะฮะทีนี้เรามาดูระบบเกียร์ของเจ้าตัว New Holland T ที สี่จุดหกห้า นะครับเป็นเกียร์แบบ Synchro Shuttle นะฮะเป็นแบบแปดเกียร์เดินหน้าแล้วก็เป็นแบบแปดเกียร์ถอยหลังนั่นเองนะครับแต่รุ่นนี้ต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็ต้องหยุดรถนะฮะมาถึงจอห์นเดียร์ทีนี้จอห์นเดียร์จะมีเกียร์อยู่สองประเภทนะฮะนั่นก็คือเป็นเกียร์แบบ Top Charge Synchronize นะฮะนั่นก็คือเกียร์เก้าเกียร์เดินหน้าแล้วก็สามเกียร์ถอยหลังแล้วก็แบบ Special ของเขาก็คือเป็นแบบ Power Reverser แบบไม่ต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็ไม่ต้องหยุดรถ Power Reverser สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยหลังสำหรับจอห์นเดียร์นั่นเองนะครับเรื่องของระบบเกียร์ มาถึงเรื่องระบบคานหน้านะครับคานหน้าของคูโบต้าจะเป็นคานหน้าแบบระบบปิดส่วนของนิวฮอลแลนด์จะเป็นคานหน้านิวฮอลแลนด์ซึ่งเป็นคานหน้าระบบเปิดที่มีความแข็งแรงทนทานนะครับของจอห์นเดียร์ก็เช่นกันเป็นคานหน้าระบบเปิดของดาน่าที่มีความแข็งแรงทนทานเช่นเดียวกันนะฮะระบบเลี้ยวทั้งคู่เป็นแบบไฮดรอลิก hydrostatic ซึ่งเราจะไม่พูดถึงทั้งหมดทั้งสามแบรนด์ระบบเบรกก็เป็นเบรกแบบแช่ในน้ำมันทั้งหมดแต่ของจอห์นเดียร์ระบบเบรกมือของคูโบต้าจะใช้ล็อกโดยใช้แป้นเกี่ยวส่วนของนิวฮอลแลนด์จะเป็นระบบเบรกมือที่เป็นแบบดึงเหมือนรถยนต์ส่วนของจอห์นเดียร์เบรกของเขาจะเป็นแบบเข้าเกียร์ P อันนั้นคือแบบเบรกมือของแต่ละรุ่นนะฮะอ่ะเรามาดูอัตราการไหลของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับเรามาเริ่มจากคูโบต้านะครับก็จะอยู่ที่ สิบสี่ สิบเอ็ดจุดหก ลิตรต่อนาทีฮะแล้วก็นิวฮอลแลนด์อัตราการไหลของน้ำมันปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกของนิวฮอลแลนด์จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ลิตรต่อนาทีซึ่งสูงมากๆเลยทีเดียว สำหรับจอห์นเดียร์นะครับจะอยู่ที่ หกสิบแปดจุดแปด ลิตรต่อนาทีนั่นเองนะฮะซึ่งก็เยอะกว่าใครเพื่อนในบรรดาทั้งสามรุ่นนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูเกียร์ พี ที โอ ของแต่ละรุ่นกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเกียร์ พี ที โอ ของ Kubota เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นั่นก็คือจะมีอยู่สองเกียร์นั่นคือ ห้าร้อยสี่สิบ กับ เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะฮะส่วน New Holland ก็จะมีเกียร์ พี ที โอ ที่ความเร็วรอบ ห้าร้อยสี่สิบ รอบต่อนาทีแต่นะฮะ New Holland เขาจะมีพิเศษกว่านั้นก็คือเกียร์แบบ reverse นั่นเองก็คือหมุนย้อนกลับนะฮะอันนี้เป็นระบบที่บอกว่าสุดยอดเหมือนกัน มันสะดวกสบายเวลาตอนที่หญ้าเยอะมันไปพันที่ตัวโรตารี่นะฮะ เขาจะมีเกียร์ reverse ให้นะฮะสำหรับ New Holland นะครับของ John Deere John Deere ก็จะมีเกียร์เขาเรียกว่า ห้าร้อยสี่สิบ ธรรมดากับ ห้าร้อยสี่สิบ อี นะฮะเป็นแบบเกียร์ธรรมดากับเกียร์แบบประหยัดน้ำมันนั่นเองสำหรับเกียร์ พี ที โอ ของ John Deere นะฮะทีนี้เรามาคุยถึงเรื่องของน้ำหนักของตัวรถกันบ้างผมต้องกล่าวก่อนว่าคูโบต้าเนี่ยเขาชงมาว่ารถของเขาเนี่ยมันมีน้ำหนักเบานั่นก็คือจุดเด่นของเขาคือ หกสิบ แรงแต่น้ำหนักตัวรถของเขาเบาแล้วก็สามารถลงนาได้อย่างคล่องตัวนั่นเอง ดังนั้นผมคิดว่าตัวคูโบต้าตัวนี้เขาทำมาเพื่องานนาจึงทำให้น้ำหนักของตัวรถ หกสิบ แรงของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนั่นเองในอันต่อมา New Holland ที สี่จุดหกห้า น้ำหนักตัวรถของเขาจะค่อนข้างหนักมากสำหรับรุ่นนี้เพราะว่า New Holland และ John Deere เขาชงมาที่งานไร่ซะมากกว่านั่นก็คือน้ำหนักตัวรถ New Holland จะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กิโลกรัมในส่วนของ John Deere ที่ต้องเอามาอันดับสุดท้ายเนี่ยก็เพราะว่า John Deere เขาจะมีแบบธรรมดาไม่มีตู้แอร์กับมีตู้แอร์อ่ะผมจะบอกทั้งสองตัวแบบไม่มีตู้แอร์ของ John Deere หกสิบห้า แรง ห้าศูนย์ห้า อี เนี่ยจะหนักอยู่ที่ สองพัน สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัม และในรุ่นที่มันเป็นตู้แอร์ของจอห์นเดียจะหนักอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนั่นเอง ขึ้นมาถึง สาม ตัน เพราะว่ามันมีตู้แอร์เข้ามาด้วยนั่นเองนะฮะ มาอันดับถัดมานั่นก็คือขนาดยางของแต่ละรุ่น เรามาเริ่มจากคูโบต้าก่อน คูโบต้าเขาจะเป็นรถไซส์ที่เล็กที่สุดในบรรดา สาม รุ่นที่กล่าวมา ขนาดยางของเขาก็จะเล็กตามนั่นก็คือยางหน้าของคูโบต้าก็จะอยู่ที่ เก้าจุดห้า ขอบ ยี่สิบสอง และยางหลังของคูโบต้าจะอยู่ที่ สิบหกจุดเก้า ขอบ ยี่สิบแปด นั่นเอง มันเลยทำให้รถของเขาเป็นรถเบา แล้วก็ขนาดเล็กกว่าเขาชงมาทางงานนาซะเยอะนะครับสำหรับรุ่นนี้ ในส่วนของ New Holland ก็จะมียางหน้าอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง ขีดยี่สิบสี่ แล้วก็ยางหลังอยู่ที่ สิบหกจุดเก้า ขอบ สามสิบ นั่นเองนะครับ แต่จอห์นเดียทีนี้ จอห์นเดียมันจะมียางอยู่ สอง ไซส์นะฮะ ไซส์แรกคือไซส์เท่ากับ New Holland นั่นคือ สิบเอ็ดจุดสอง ขีดยี่สิบสี่ แล้วก็อันที่สองยางหลัง ยางหน้าเป็น สิบเอ็ดจุดสอง ขีดยี่สิบสี่ ยางหลังเป็น สิบหกจุดเก้า ขีดสามสิบ แล้วก็ของเขาจะมียางที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีก อันดับอีกระดับหนึ่งนั่นก็คือยางหน้าเป็น สิบสองจุดสี่ ขอบยี่สิบสี่ และยางหลังเป็น สิบแปดจุดสี่ สามสิบ นะฮะ ของจอห์นเดียจะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบนั่นเองนะครับทีนี้อันดับสุดท้ายที่ทุกคนอยากรู้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของราคาของทั้ง สาม รุ่นนั่นเองนะครับ ราคาของคูโบต้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เนี่ยจะเปิดตัวอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับ ก็ราคาค่าตัวอยู่ในระดับ แปดแสน กว่า แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน กว่านะฮะ ส่วน New Holland จะเปิดตัวอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ซึ่งถูกกว่าใครเพื่อนในบรรดา สาม รุ่นที่กล่าวมา และของจอห์นเดียที่ผมบอกจอห์นเดียเนี่ยมันจะมีอยู่หลายรุ่นหลายราคานะฮะ มันก็จะมีรุ่น หกห้า เกียร์ธรรมดาล้อล้อเล็กที่ผมบอกเมื่อกี้คือ สิบเอ็ดจุดสอง ขีดยี่สิบสี่ แล้วก็ สิบหกจุดเก้า ขอบ สามสิบ มาเทียบอีกเป็น สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ อ่า ยางเล็กยางใหญ่แล้วกันนะฮะ ตัวยางเล็กของเจ้าตัว หกสิบห้า แรงเนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วครับ แล้วก็เพิ่มมาเป็นขนาดไซส์ยางใหญ่นะครับในเกียร์ เก้าคูณสาม นั่นก็คือ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง แต่มันก็ยังไม่จบอยู่แค่นั้นนะฮะ จอห์นเดียมันมีรุ่น สิบสองคูณสิบสอง เกียร์ Power Reverser อีก อ่า ถ้าถ้าเราใช้ยางใหญ่แล้วเกียร์ Power Reverser เป็น สิบสองคูณสิบสอง รถตัวนี้ก็จะตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะครับ คือจอห์นเดียเขามี หลายหลายแบบให้ท่านเลือกแล้วแต่ว่าท่านต้องการรถแบบไหนในสเปคที่คุณต้องการ แล้วก็อ่ะรุ่น cab อีกทีนี้ท่านอยากได้รุ่น cab เป็นตัวท็อปสุดเป็นเกียร์ Power Reverser สิบสองคูณสิบสอง ก็จะเป็น หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่น บาทนั่นเองครับสำหรับตัวท็อปของจอห์นเดีย แล้วก็ทำให้ว่าจอห์นเดียมันมีหลายราคาให้เลือกอ่ะเอาตัวต่ำสุดมาเทียบกันก็คือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองสำหรับจอห์นเดียคูโบต้า แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นิวฮอลแลนด์ แปดแสน แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน จอห์นเดียร์ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่าตัวแรงกว่าในบรรดาทั้งสามรุ่นที่กล่าวมาในรถขนาดหกสิบแรงม้านะฮะ ทีนี้เรามาพูดถึงสินเชื่อกันบ้างนะครับสินเชื่อของคูโบต้าเขาก็มีเป็นคูโบต้าลิสซิ่งนะครับของนิวฮอลแลนด์ก็เป็น G G Capital ของจอห์นเดียร์ก็เป็นจอห์นเดียร์ลิสซิ่งครับก็จะมีอยู่เจ้าเดียวคือนิวฮอลแลนด์ที่ใช้สินเชื่อนอกนะฮะที่ไม่ใช่เป็นสินเชื่อของตัวเอง เรามาสรุปท้ายคลิปในในทั้งสามรุ่นที่กล่าวมาคือผมบอกก่อนว่าเลยว่าคูโบต้าเขาเน้นตัวนี้มาเพื่อ งานนาผมดูจากสปอตโฆษณาคือของเขาไปกันในทางชงงานนามากกว่าทำให้ตัวรถมันน้ำหนักเบาที่บอกนั่นเองส่วนของนิวฮอลแลนด์ก็เป็นงานไร่ในขนาดตัวรถที่มิติใหญ่เท่ากันกับของจอห์นเดียร์ขนาด ห้าศูนย์หกห้า อี ดังนั้นทั้งสองรุ่นสองค่ายนะนิวฮอลแลนด์กับจอห์นเดียร์น่าจะ เบียดในเรื่องของการแข่งขันในการตลาดของการทำไร่ซะมากกว่าของคูโบต้าก็ตัดไปในทางนาซึ่งเอามาเปรียบเทียบกันก็ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้นะฮะในการทำนาให้ทำงานในลักษณะงานไร่สมมติเอาจอห์นเดียร์หรือเอานิวฮอลแลนด์เนี่ยลงไปงานนาในดินโคลนหลมๆนี่ก็จบเหมือนกันนะผมว่านะ อันนี้ก็ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับยังไงก็ฝากวิจารณ์หรือฝากคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนะครับว่าคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Tractor BOYz ด้วยรายการครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับฝากไปด้วยจ้าไปก่อนนะจ้าบ๊ายบายจ้า